หมูป่าทุกคนเอ้ยมึงที่ถึกเนี่ยนี่มันกำลังไปพอเตปอู้เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยพุ่นตัวฟานทุกคนเอ้ยนี่สีตีนทุกคนเอ้ยอ๋อหายมือเลยทุกคนนี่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 เอาสบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีนะสบายดีเด้วอวันนี้ถึงเวลาเฮาจะไปย่ำแฮวตอนนั้นเฮาก็ใส หลายคนเอาไปใส่เนาะตอนนั้นเออชองคนเวีนหลายคนทุกคนไปกับเบาจ้างมาทีสนวัตตอนนะแต่ลาวกะบ,บยยมไม่ได้พยายามมีแต่คมพูดีเวพยายามมาเนี่ยกะโดนแล้วว่ได้พยายามทุกคนตั้งแต่เฮ็ดน,นั่นนะอ่าตั้งแต่เฮ็ดตอนนั้นกะบ่ได้พยายามเลยบุคูวีแววว่าตอนนี้ว่ะแถวเฮาหันมันเป็นแนวใด,ดแล้วปสิมานหรือบอ่อ โอ้โหนี่ปใปผพ้เดียวได้บางที่ก็ทึกบางที่ก็บูทึกแห่วมูป่าเด้ทุกคนที่ว่าขมใสตอนนั้นกับเบาจ้างโอ้ตึบหมดแล้วเห็นไหมเนาะตอน,น,นยังไข่แน่เขาตัดดามมือนั่นเขาตัดอยู่นี่แหละตัวพ้นไม่ได้ไปมันนี่ ไปผู้เดียวนี่ให้ของชาวบ้านอยู่นี่โอ้โหฝนกระถิตกแน่กระหอนแน่เออฝากคุณนี่บทได้ตกได้ฝนนะแต่มันกระลังสีมาฝนกระลังสีมาหาเบาคมอยู่เอ้านี่คนกระซิจยื่ให้ตัวนี้นะโอ้โหให้นี่ก็สวยมากทุกคน,นะงามเมลย งามแบบคือว่าอะไรมันกำลังถอกเนี่ยนี่เนาะให้ชาวบ้านนี่นกำลังถอกนี่ออกมาแล้วนี่นี่กำลังถอกกำลังงามโอ้โมใช้พุ่นได้ขออนาญาตสีไปได้ทุกคนใส่ก้องคุณนโอ้ยวันนี้กะมาพอเดียวก็อยากวังเวงเนี่ยจังน้อย ให้ของเขาผะว่าเฮาเห็ดเอาป้องกันให้ชาวบ้านเขาแน่แล้วก็อีกอย่างหมูป่ามันกินมันตน้นกระเจ้าแล้วก็มีฟานแนออ่ตัวฟานบางทีมันกับโบคอยไปแต่ว่ามักไปอะไรนี่หมูปา่าทุกคนเลยนี่เทียงหน้าเออ้าบําเพนเทียงหน้าเทียงให้ชาวบ้านโอ้คักเลยเนาะเออ โอ้หนุกเข้ามัน okay. ห้องตือตือลึดตือตืออยู่เอ้าเอ้าเอากำลังกำลังเดินอยู่ไปไปติดตามไปพุ่นเลยได้ทุกคนใกล้จะถึงแล้วทุกคนโอ้ยถ่องฟามืดไปมืดไปฝนกำลังมาทุกคนเอ้ยฝนกำลังมาอยู่โอ้พอเดินมาเมื่อกี pareil, ้เนาะแต่ left. ุ่นมาพี โอ้ยฝนกำลังมาเห็นแต่ไหนดิฝนสิบะหัมบูหัวก้อยบ่นี่แหละเส้นทางไ้สิหอนแหวก็เละทุกคนมันตืกไปแล้วตั้งแต่เห็ดในบุกบุกเคยพยายามจกเถือกเลยบุกวิแววเลยแต่นี่แต่วันนี้จะสบหาทุกคน ไดหรือบวัวได้ก็รุนน้ำกันโอ้ยตึกบัวด้ดทุกคนเลยเพราะว่าตอนนั้นเป็นเส้นทางที่เขาไปไล่นกเสียงนกเดี๋ยวสิไปก่อนไปจะถึงแล้ว,วคุนะไปจะถึงบอนแถวคมใจเลย หลกกระพีดมันห้องแล้วมันนอนอยู่นี้ลายลิงกันนี่หน่อยหอยหมูปลาทุกคนเลยบางที่เถิกเลยนี่มันกำลังไปพอ,อ,อ,อเต็มเลยหอยใหม่นใหม่ใหม่ใหม่เนี่ยหอยหมูปลาเถี่ยวแล้วทุกคนเลยมันเถี่ยวแล้วเนี่ยหอยมัน มั่นใจเลยทุกคนเอ้ยข่มมั่นใจเลยเพราะว่าแฮว์ข่มเห็ดอยู่ลุ่มมันแต่ว่าขม่มสิไปทางนียมั่นใจเลยขม่มสิง่างไปยามนี่โหทุกคนเอย ตัวนา่ตื่นเตนวะจะบถือหรือบอตื่นเตนนี่บือเลยทุกคน ดีย๋ยวนี่แต่บุกบุกบุษท,นะทุกคนเลยวางเป็นี่เลยนี่ทาร์นมาเนี่ยผมเห็ดไว้อยี๋ยนี้นะบุกทุกคนเลยนี่เนาะอ๋อบางทีอยู่พุ่นมานเอาสิไปไปยามอยู่พุ่นก่อนตัวที่สองดูนี้เนาะเออ ยามันไปกินนอาใหม่แต่มันบ่มาเที่ยวเลยทังนี้ี่สามีพุ่นปาเดี๋ยวคมสิยงางไปก่อนมันบ่นมาเลยทุกคนจากมันนี่ไปใส่เนพะือ๋อแต่กี้มันใจนะน้าตอนเห็ดน,นะหอยฟานเดี๋ยวว่าได้ตัวฟานนะนี่ก็หอยมมูปลาหอยเกานะ๋าเนาะบางทีมันเถือกอยู่พุ่นนะ ทีศได้โตฟานเพราะว่าเกศในหมู่ฟานที่โดนโดนเธอเลื่อมันเที่ยวแต่ว่าหมู่ป่าเนี่ยมันโคตรสลดัดนี่ผมเห็ดอยู่นี่กับบุ้ทึก Mình một mà lơi luôn Để mà. Bọn này có món chay cắt nè ở đây Ở xem thang nó thiêu Lớn Tại kỳ ta này vẫn có thiêu đấy ạ Bỏ luôn những ยังมีลายลัางอยูอ่วันนี้บ่เถิกบางทีอยุ่งอีกโดนเลยเขาไม่ได้พยายามไปทางนี้เลยโอ้ยโดนแล้เขาไม่ได้พยายามแห้ตั้งแต่เหตุบุเคยพยายามเลย เฮ็ดอยู่นะบอลบอนนี่แน่เห็ดมั่นใจขนาดต่อทางลุ่มเลยก็ว่าอยู่บ่เห็นทุกคนบอลน,นี่ก็บ่ทึกเลยโอ้ยสีบ่มานเลยบ่เห็ดมันก็คักทางไปทุกคนโอ้ยม่ดจ้อยเลย ตายังเดีวยวตัวนี้ม,มาลองมึงดูหลองเหยียบมึงเนาะถือชาวกองเองเลยโอ้ยโอ้แข็งแข่งขนาดตัวนี้นะบเดี๋ยวสิยามก่อนด้วยทุกคนสิแป้งตัวนี้ก่อนแล้วสิยามอยู่รุมเลย Ni cậu bội hoa, nguồn Ôi sai bay lên. Mua hên hong hoa môn pine, nữa bay nè, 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 phán đấy Phán nè, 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 คือวาบวาโบาม่านพอโตบ้อมือนนี่โดนแล้วบบได้เขาาปานะโบได้พยายามหกห่างเบิร์ดเขียดนีทคนเลยแต่ว่วาแหว่ค้มไปให้ทอดพุ่นได้เอออันนี้คือให้ตวัวฟานให้ไหต้ตัวฟานโดยเฉพาะเนาะเออมันน้อยๆนี่ยนี่เยอ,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 อสียางไปก่อนพยายามอยู่ลุ่มอีกได้ทุกคน

แขงแหงอยู่กวดสอบก่อนลายมือบโบมียังไปบบมียังมา จูมาเดี๋ยทางนี้ขอคอยฟานคอยฟานมากไปทางนี่นีน้องกลางนี่เขาบอกเห็นเมจิลี่อยู่เห็นสองสามอยูสองสามรอบอีกคนเดียวสองสามนี่สุดท้ายเลยบุ๋งซื้อได้เลย ผม zoom สิได้แล้วคนเลยยามมันยังมุทันมากยังมันทันหอดยามมันมากแต่ว่าเส้นทางนี่โอ้ยโคตรขนาดเลยไปเนาะ กรบปเห็นอ๋อหมูป่าตบบนี้ยัปยนยป่ามากินหน่อไม้นี่หม่าเลยเนี่ยแตมันมากอะเรียบแล้วก็มือนั่นเฮาเห็ดลงมาผีเนาะเฮาสีขึ้นอีกขึ้นไปเบิง้งอยู่่นไปสิไปน้ำกันทุกคนพอดีมันผมบอกไปกินเลยหน่อไม้ ผมเห็ดอยู่นี่เนาะเออแต่มันบ่วมากินเลยหน่อไม้นี่มิถิลีเลยหรือว่าเขาได้แล้วบ่หรือว่ายังบ่ทันหอดยามันไปโอ้ทุกคนฝนก็กระลังทีตกเนี่ยมืดไปมืดไปทุกเนี่ย เด,ดี๋ยวไ้คงจะลงไปทางนั้นเนาะหรไปทางนี้ดีบะแห้วคมอยู่คนขึ้นมาปีน้อยนึง โอ้หม่มี่ง่ามทุกคนเลยนี่คือเส้นทางเก่ามันไปแล้วม,มันไปแล้วตอนนี้นะโอ้ขนาดไปแล้วเนาะไปไปกี่เนาะเที่ยวขนาดเลยนี อืกาอเสืออือนี่ติดหละนี่ขนาดเลยมันไปง่ายได้หอยน่ะหอยหมูกป่าโอ้ยไปทางทึงนั้นก็บุเรือแหวคอยดักไว้แล้วทางทึงนี่อ๋อมันปาดได้ยังไง มันต้องมานหนะ้าจับโตนึงนะอืมหอบแไงเลยทุกคนเดี๋ยวกลับไปยามอีกทางเทิงก่อนน้อยนึงนะเออลืมลืมยามทางเทิงนันเนี่ยแบนแล้วชีลงลุมอีกนะอ้า ทางนี้ก็บดถึกทุกคนยู่งเหรเนะเาะขนาดเลยไ่ามันด,ดุดเนี่ยขนาดเลยหนูป่านเห็ดทางเ้ิงมันก็บดถึกเนาะเออถือผ่านนะ ทางทางก็บ่ถึกมาสิลงทางลุมบัดนี้ ลางตัวนั้นกระบุทึกเหมืนมอนหมูหมาเลยหมูหม,มาก,กินมันบ่ล้วมันกับเจ้ามดเลยว่เดี๋ยวฝากผลย่างหมี่ด้วยผลก็มีมส่วนมันกระเจ้าจะได้นอมันหมูหม,มาหมูป,ป้านี่ถ้าเฮาบอเซียซานนั่นลินนี่บ่ได้กินเหมืนเลยเออ ัวฟานมันไป,ยยไปยอยู่แต่เราด้นไปเธอหนั้น,น,น,นโอ้เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยพุ่นตัวฟานทุกคนเลยเนยอ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยพุ่นทุ่นแดงแดงพุ่นเนาะอ๋อ คนเอ้ยคนดีใจถึอแล้วถึอแล้วบ่โตบักไงเลยโตบักไงอ๋อพูนทุกคนเอ้ยลากกันเจนี่ไปเนาะพูนอ๋อเดี๋ยวขมขอเก็บก้อนขอเก็บก้อนทุกคนขมสีพมสิบวัฒา์ไทยไกลๆยานมันติดเรื่องนะเดี๋ยวเอาเอาข่มคอเก็บก่อนนะ เออหรือว่าสิไปถ่ายจำๆเลยทุกคนโอ้โคตรดีใจเลยทุกคนมานแล้วมานแล้วมานหมู่ป่าบ่มานแต่ว่ามานอ่าฟานตัวฟานเนาะเออไปขอเก็บก่อนขนาดเลยเหมันเห็ดนี่เนาะโอ้หาสิบ่ถ่ายจำๆเนาะนี่ตัวอยู่เถิงกันทุกคนเลยโอ้โทษตัวใหญ่ทุกคนเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้หายเมยเลยหายเมยเลย โ้ยผมขอเก็บก่อนแล้วก็เอาเดียวไปติดตามมูเห็ดกินเลยได้ผมสีแบกมือไปผู้เดียวซ้ำไิตายทุกคนแต่วยา่างบวท่านด้เนา่าได้แต่ตัวเดียวตัวเดียวพวท่านด้เน่าทุกคนเลยไปผมสี้หาวิธีนอเมือ,มอนะทุกคนเลยนี่สีตีน,นทุกคนเอ้ยอ๋อหายมือเลยทุกคนนี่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 สุดยอดเลยเนาะ ่อใหญ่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 พอหายมือเลยเอาแล้วทุกคนข่มคอเอาเมื่อก่อนต้องขอบใจเลยขอบอกขอบใจหลยทุกคนที่เราทาเบิงมาแต่ดนได้เบงว่าซิมาหรือซีบ่มานนี่เอาถือว่ามาแล้วมื้อนี้ได้สัตว์ชีตีนแล้วทุกคนเออไปขอบอกขอบใจทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองคมพะ็โดนะเออ ผมจะพาทุกคนกลับบ้านแล้วบ้านนี้เออเมื่อทำเมนูแซ่บๆทุกคนเลยเอ้หูเยีเ่ยวทุกคนเลยเมื่อยได้ได้ไดประมาณสาวปลายกว่าโลไปแหละเออโอ้โหขอพักก่อนทุกคนเลยโอ้ย